ค่ะวันนี้ วันนี้ป้าพลาจะมานำเสนอ ห้า วิธีปั่นจักรยานเที่ยว ให้สนุกปลอดภัยนะคะ มารู้กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ตรวจเช็คสภาพจักรยานก่อนออกเดินทางนะคะ สอง สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุทุกครั้งนะคะ สาม เตรียมไฟจักรยานให้พร้อมในเวลากลางคืน สี่ หลีกเลี่ยงการปั่นจักรยานบนถนนที่มีรถ วิ่งด้วยความเร็วสูงนะคะ ห้า พาเพื่อนรู้ใจไปร่วมทริปกับคุณด้วยนะคะ เพื่อความสนุกสนานและเราจะได้มีเพื่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิป ปั่นจักรยานเที่ยวให้สนุกและปลอดภัย สำหรับป้าพัลล่าก็ มีวิธี ห้าวิธีนะคะ หวังว่าจะเป็น ความรู้แก่ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ สำหรับป้าพัลล่าก็ จะนำสาระความรู้นะคะ มานำเสนอแก่ท่านผู้ชมนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าพัลล่า ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ และก็ มีความสุขในการออกกำลังกายปั่นจักรยานให้สนุกปลอดภัยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าพลาขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ป้าพลาในการทำคลิปดีๆ ครั้งต่อไปด้วยนะคะ แล้ว อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าพลานำมาเสนอนะคะ สำหรับวันนี้ป้าพลา ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย